เอ๊ปูมีอะไรให้เล่นบ้างน่ะเอ๊ะนี่ไงตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตะลุกตุ้งแช่ตุ้งแช่<ะ>ตุ้งแช่แชนี่มันสิงโตที่ปู่ได้มาช่วงตรุษจีนตอนเด็กๆนี่นะเด็กๆรู้ไหมว่าเทศกาลตรุษจีนหรือการเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีนน่ะในประเทศไทยไดยนะมีมายาวนานเลยนะฮะหนูจำได้ ที่คุณปู่เคยเล่าให้ฟังว่าในสมัยอยุธยามีคนจีนเข้ามาค้าขายและรับราชการกันไม่ใช่แค่ชาวจีนนะในระยะแรกก็มีชาวอินเดียมีพ่อค้าอารับแวะเวียนเข้ามาต่อมาภายหลังมีพ่อค้าญี่ปุ่นเวียดนามโปรโตุเกสฮอลันดาอังกฤษเข้ามาตั้งสถานีการค้าและชุมชน อายุทยาจะเป็นเมืองที่หลากหลายไปด้วยชาวต่างชาติเลยละ่ะแล้วเขาเข้ามาทำอะไรกันหรอครับเขาก็มาค้าขายและเผยแพร่าศาสนายังไงละ่ะพระมหากษัตริย์ไทยทรงอุปถัมภ์ให้ชาวต่างชาติได้เข้ามาอยู่โดยไม่เกี่ยงเชื้อชาติศาสนาและชาวต่างชาติคนไหนที่มีความสามารถก็ยังได้เข้ามารับราชการในตำแหน่งสำคัญอีกนะเช่นเป็นล่า่ หรืออาสารักษาพระองค์โูเอ้ยแก่นแก้วเอาไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยย,ย่ยานสามาสมัยอยุธยาอย่ายิงผมอย่ายิงผมจเย็นเย็นก่อนแมกเสียงปืนที่ไหนดูดีๆสิตะวันตะวันคนนั้นที่เราเพิ่งเจอครั้งที่แล้วนี่ อ๋อ oh, ใช่ออกยาวิชัยเย็นหรือคอนสแตนตินโฟลคอนไงล่ะชากรีกที่ได้รับราชการในสมัยสม,ยสมเด็จพระนารายมากับชาวต่างชาติอีกสองคนด้วยคนหนึ่งที่นุ่งผ้าสวยๆและยังมีผ้าปอกหัวด้วยดูเหมือนเป็นชาวอารักอีกคนหนึ่งเป็นฝรัง่งสมัยนี้มีคนต่างชาติอยู่ร่วมกันเยอะอย่างที่ปู่บอกจริงๆด้วยนั่นนะสิอา้าวมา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 นี่พวกเอมากินขนมกันสิเมียข้าทำเองเลยนะ นี่ทองหยอดน,นี่นะอ,อร่อยเมียข้าส่งมาวางขายยังมีทองหยีฟอยทองและเม็ดขนุนอีกนะโอ้โหชาวตะมันตกนี่เอาขนมอร่อยๆเข้ามาในเมืองไทยเ <c oughs> ต็มไปหมดเลยโนะตะวันไม่ได้มีแค่ขนมนะพวกเองยังมีความรูปใหม่ๆเข้ามาด้วยเห็น <c oughs> จะมีหอดูดาวที่แล้ววเอ้ายังมีป้อมที่สร้างขึ้นมาที่บางกอกอีกนะว้า ว้าวเสียงสุดยอดเลยะพวกเองนี่แต่งตัวประหลาดสำเนียงก็พี่กวนแท้ไม่เคยจะมาก่อนข้าอยู่อยุธยามานานยังไม่คุ้นหูเป็นเด็กมาจากต่างถิ่นหรือก็ก็ประมาณนั้นค่ะแต่พวกเองไม่ต้องกลัวนะอยู่ที่นี่สง,งบสุขไม่ว่าจะมาจากที่ไหนไม่ต้องห่วงเรื่องรบราค่าฟันพระเจ้าแผ่นดินทรงอุดหนุนคนต่างถิ่นต่างชาติดูสิขณะ คนกรีกยังข่ายังได้เข้ามารับราชการเลยพระนามประทายของพระมหากษัตริย์แท้แท้ oh my god what is that เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิพวกเองอ้าวเมฆไปเอาขนมมาจากไหนเนี่ยอ๋อตะวันเอามาฝากเมื่อกี้นะครับใ ใช่ค่คะขนมไทยหลายๆชนิดเนี่ยก็ดัดแปลงมาจากขนมตะวันตกนะตอนที่ชาวต่างชาติเข้ามาอาศัยในไทยเยอะๆเห็นไหมว่าการที่พระมหากษัตริย์ต้อนรับให้คนต่างชาติต่างศาสนาได้เข้ามาอาศัยอยู่รวมกันเราก็ได้แบ่งปันความรู้และวัฒนธรรมเข้ามาด้วยแทนที่เราจะเสียเลือดเสียเนือ้อเรากลับได้ภูมิปัญญาเพิ่มเติมเข้ามานะ จนเกิดเป็นขนมแสนอร่อยพระมาหากษัตริย์ไทยทรงมีน้ำพระทัยต่อประชาชนไม่ว่าจะเชื้อชาติหรือศาสนาใดก็ตามทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจึงอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แลกปเปลี่ยนวัฒนธรรมอาหารการกินจนเกิดวัฒนธรรมใหม่ๆและที่สําคัญยังได้ความรู้ที่ช่วยให้คนไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีมีประเพณีสนุกสนุกให้เรามาจนถึงปัจจุบัน ดูสิมเมกวางทิ้งไว้เดินเหยียบไปมาจนหนังสือยับหมดแล้วนะไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ครับก็แค่หนังสือยับนิดหน่อยพระมหากษัตริย์ไทยท่านทรงอุตสาห์วางพื้นฐานการศึกษาให้เราโยมโมเทียว่เล่นอะไรอยู่เข้ามาทอนหนังสือบัดนี้เที่ยวหรือจะให้อัตมาเขียนตีหนึ่งโสดคือไม้หมวนไม้มาลายอเนกาประกอบเป็นฉันทาผู้พิเศษยาหลงไหล